สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมนาย KDG Clef นมารีที่ความมันความฮาและความสนุกนะฮะวันนี้เรามาอยู่กับเกม Life a Hero นะฮะกับแขกรับเชิญหนึ่งคนนะฮะขอขอเสียงหน่อยครับผม
สวัสดีครับ
นะฮะคุณหมีของเรานั่นเองไม่ได้เจอกันนานนะฮะเพราะว่าเขาไปสิงอยู่ที่อื่นนะ <laughs> ตอนนี้โอเค วันนี้นะฮะเราจะมาสุ่มกาชาตู้ใหม่นะฮะที่บอกได้คำเดียวว่าตอนแรกอะผมสนใจแค่มังกรตัวเดียว จนกระทั่งเห็นว่ามันมีตัวแบบใหม่เข้ามานะฮะก็คือ Anti Hero ซึ่ง อ่าไปอ่าน skill มาแล้วค่อนข้างจะ โอ พี อยู่นะฮะ เดี๋ยวผมจะหาเฮียแกเหมือนกัน เพื่อให้คลิปนี้มันดูไม่น่าเบื่อเกินไปนะฮะ ถ้ามาหาแต่พี่มังกรตัวเดียวซึ่งมันแค่สีดาวนะ มันจะดูไม่ค่อยแบบ เออมันดูไม่ลุ้นเท่าไหร่เลย เรามาดูดีกว่าว่าเราจะได้สีรุ้งหรือเปล่าภายใน กี่โลวะเนี่ย หกไม่หกหกโลเจ็ดโลด้วย เพราะว่ารวมตั๋วอีกสิบเอ็ดใบนะฮะเจ็ดโล ดูซิว่าเราจะได้หรือเปล่าเจ็ดสิบโล เจ็ดสิบเอ็ดด้วย เพราะว่ารวมตั๋วสิบเอ็ดใบ มา มีคิดว่าจะได้ในที่เท่าไหร่
ตัวที่เก้า
ตัวที่เก้าอ่ะ หมายถึงอะไร
อืม
มังกร
ได้ตัวได้ตัวอีเวนต์ตัวที่เก้า
ขอให้ได้แล้วกันไป
คิดว่านะ
เราพาหมีมาดูดดวงนะ ไม่ใช่อะไร <laughs> หมีจะต้องเป็นตัวละครให้เราดูด ขอดวงหน่อยดิ โอ้โห ไม่ใช่ เออโรเลนตัวแรกไม่ ไม่เอา โรเลนมาหลายรอบแล้วพอก่อนไม่เอา
ตัวที่สอง
ตัวที่สอง คุณคือ โอ้โห อ๋อหลุดเลทอีกแล้ว เอาเฟก้าเนาะ ตัวที่สาม มา ไอหมีเอาดวงมา มึงอย่าให้แต่แบบนี้เด็ <laughs> ไอ้นี่ โอ้โห โรเลนอีกรอบหนึ่ง
ตัวที่สี่
เอาดวงมาให้ฉันซีดหมี
อืม
จงส่งมา Give it to me เอิ่ม ค่ะ เอิ่ม <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไอ้นี่ ตัวต่อไป
ตัวที่ห้า
ตัวที่ห้าแล้วแป๊บเดียวเองนะเนี่ย ไม่สามดาว โอ้ยไอ้นี่ไม่เอา อิสริบีไม่เอา ตัวที่หก ไม่ใช่ อ่าสามดาวด้วยอ๋อไม่เอา ไอ้นี่ไม่เอา คุณคือ
เจ็ด
ไซคิกคืออ้ามังกรมา อุ้ยเดี๋ยวมังกรสี่ดาวเลยเหรอ เพิ่งรู้
ใช่ใช่เป็นไซคิกสีดำ
ว้าว ทั้งไซคิกทั้งตัวละครสี่ดาวทั้งคู่
อันนี้ตัวที่เท่าไหร่นะห้า
ไม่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 ไอ้ไอ้นี่น่าจะเกินไปแล้ว
หกหกเออใช่
อ่า เท่าไหร่วะ ตอนนี้รอบที่เจ็ดเออ รอบที่เจ็ด
เจ็ด
ป้าย เอิ่ม เอิม ไม่ค่ะไม่เอาค่ะ ตัวที่แปด ก็ไม่เอาอยู่ดีนะเนาะ โอ้
อ่ะ
บล็อกกี้
ไม่รู้จักมันนะที่คิดว่าตัวที่เก้าจะได้
กูว่าเดี๋ยวเกลือแน่เลย
อีเวนต์ตัวหนึ่ง
ว้าว วาจาศักดิ์สิทธิ์เหลือเกินหมีไม่ได้เลย ตัวที่สิบเอ็ดตัวสุดท้ายของตั๋ว มาห้าดาว ไม่ใช่อะไรวะสามดาวโอ้ซุย เฮ้ย <laughs> ชักเริ่มแหม่งๆแล้ววะหมี <laughs> มันเริ่มแล้ววะ
ไม่ได้เห็น เอ้ยไม่อย่ามาคาดหวังกับทีละตัวเลยคาดหวังมาเข้ามาดีไหม
ไม่ไม่ไม่มันไม่มีตัวไม่ไม่สุ่มทีละตัวแน่ๆขี้เกียจเนาะปะ เราจะสุ่มเราจะสุ่มทีละสิบโลเนี่ยแหละผมรู้สึกว่าถ้าสุ่มแบบเพชรแบบทีละสิบโลมันโอเคกว่านะฮะมา เรามาดูกันดีกว่าว่าเอ็ก
น่าจะมาแหละ
ซี โอ จะมาหรือเปล่านะฮะแต่ถ้าไม่ได้ เอ็ก ซี โอ ได้แค่มังกรก็ยังดีนะฮะปะ
แต่เชื่อว่าตัวนั้นน่าจะมา
พอเอ็กซีโอ ตัวไหน เอ็ก ซีโอ อ่ะ
ไอตัวอีกตัวนึงมันไม่ได้อีกตัวนึงน่าจะมาเลย
อ๋ออี support น่ะนะไม่เอานะ <laughs> ไออีกตัวที่เป็น support ไม่เอานะพี่วัวมา
ไม่ หกดาวนั่นแหละตัวตัวอีกตัวน่าจะมา
เดี๋ยวหกดาวตัวไหนอีกอะ มึงมีหกดาวตัวไหนอีก
มันมีสองตัว
ไม่เอาโชเอ็นไม่เอาโอ้ยตัวที่สามสามดาวโอ้ยไม่เอาป๊อกกี้ ตัวที่สี่ สามดาวเดี๋ยว <laughs> ป๊อกกี้ป๊อกกี้มาหลายรอบแล้วลูก ไซคิกคือโอ้ไอ้นี่ไม่เอา อันนี้ไซคิก พี่วัวพี่วัวมาบ่อยมากเลยนะไอตัวก่อนหน้านี้ก็ได้พี่วัวมา โอ้สามดาวไม่เอาโอ้ย ทำไมทำไปบ่อยๆสามดาวอีกแล้วเนาะ เออป๊อกกี้ ไม่เอาลูก ไม่เอาลูกนะ ไม่มีแสงเลยนะ <laughs> ตั้งแต่เมื่อกี้เนี่ยแหละมาแต่อะไรก็ไม่รู้โอ้ยนี่อันนี้การันตีแล้วเหรอ
การันตีมั้ง ไม่ไม่อีกตัวนึงการันตี
สีทอง มังกรก็ได้ แต่ถ้าให้ดีเอา เอ็ก ซี โอ มาก่อน ไม่ใช่ No. นี่ไม่ใช่ เอ็ก ซี โอ ไม่ใช่มังกรด้วย หนู หนูจะมาเดินในสนามเด็กเล่นแบบนี้ไม่ได้ตอนนี้ไม่มีข่าวอะไรให้หนูทำ อย่าพึ่งโอ้ยโลที่สอง ฉันว่าเดี๋ยวแม่งต้องเหมือนกับตอนไลกี้แน่เลย <laughs> ไลกี้ก็มาตอนแบบครบโลอ่ะ
มีสิทธิ์มี
คือเคี้ยเฮี้ยมากเลยนะอันนั้นอ่ะ นี่สามดาว ไอหมีฉันบอกให้แกเอาดวงมาไม่ใช่ให้มึงดูดดวงกูไอ้บ้า <laughs> มึงเอาดวงมาให้กูเดี๋ยวนี้ เอาดวงมึงมา
มันมาก็มาเองอะ
สามดาวอีกโอ้ย อีซูเปอร์แมนนี่ไม่เอาเด็ดขาดอะ ไม่ เออโอ้ยโรเลนอีกแล้วเนาะ โรเลนนี่มาบ่อยมากเลยนะ อ๋อแอนดรูแอนดรูรอบที่เท่าไหร่แล้ววะจำไม่ได้แล้วใส่คลิกมาเนี่ย ถ้าออกมาหลุด rate นี่กู
ไม่น่าพูดนะ
ก็ก็ไม่หลุด rate แหละทำไม <laughs> สี่ดาวอันนี้ไม่ใช่การันตีใช่ไหม ไม่ได้นับว่ะ
ไม่แน่ใจอะน่าจะไม่ใช่
อุ้ยมังกรมาแล้วอ้า กาโบมาแล้ว แต่ เอ็ก ซี โอ กูล่ะ
การันตีอันนี้การันตี
อันนี้การันตีเหรอ ห้าดาวได้ไหม
น่าจะใช่ อย่างที่ผมบอก
ก็
ว่าอันนี้น่าจะมา
ก็ ก็ก็ห้าดาวแล้วเอ้ย
ไม่ใช่เหรอ
โอ้ไม่การันตีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าต่างขึ้นอะไรขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวมึงขึ้นห้าดาวเมื่อกี้นี้ขึ้นมามึง
ไม่ใช่การันตีเหรอ
error <laughs> เลยเหรอ
ไม่ใช่การันตีด้วยวะ
ขอห้าดาว ไม่ใช่การันตีด้วยว่ะ ขอ เอ็ก ซี โอ ได้ไหมอ่ะไม่เอาตัวเมื่อกี้เนี้ยคือตัวเมื่อกี้นี้มันก็ห้าดาวแหละแต่ว่าขอ เอ็ก ซี โอ ได้ไหม เอ็กซีโอ
น่าจะมาคู่
อ่ะ มันจะ
น่าจะมาคู่
มันจะคู่จริงแล้วเปล่าห้าดาว เอ็ก ซี โอ นะ ไม่ใช่ <laughs> กระโพมาอีกรอบ ลุงลุงไม่ต้องตอกย้ำขนาดนั้นค่ะได้ได้ลุงแล้วค่ะพอก่อนค่ะ ใจเย็นๆนะคะ ลุงจะมาเยอะเกินไปแล้วนะคะ โอ้โหถึงกับอืด <laughs> ถึงกับอืดเลยทีเดียว กาโบโผล่มาทีถึงกับอืดเลยทีเดียวอ๋อกาโบ กาโบมาสองรอบไอ้นี่ไม่เอาอ่ะ มาทำไม <laughs> คือมันตรงเลนแหละแต่โอ้อยากได้ เอ็ก ซี โอ มากกว่าเอามาทำไมเนี่ยไม่ได้ดู skill มันด้วยนะโอ้แต่ skill เพิ่ม
อืมไม่มีอะไรมากครับเพิ่มวิว
อ๋อแต่ แต่ skill เพิ่มวิวอ่ะ skill สายเพิ่มวิวอ่ะ ไม่ยอมนะฮะเราจะสุ่มจนกว่าเราจะได้ เอ็ก ซี โอ เพราะว่ามัน limited เราเป็นนักล่า limited มันต้องได้ดิ roll ที่สาม ไปไม่ดิอันนี้ roll ที่สี่นี่หว่าเพราะว่ารวมตั๋วไปด้วย
มีสิทธิ์ที่จะหมดตู้นะ
เออกูกังวลเรื่องนั้นนั่นแหละ <laughs> ใส่คลิก อ้าไอ้นี่มาเว้ย แต่ก็ก็ไม่โอเคอยู่ดี <laughs> โอ้สามดาว โอ้มอกโกได ห้าดาวได้ไหม ไม่ เอิมไม่เอาห้าดาวโอ้ไม่ โอ้ไม่เอาอีอีเด็กเปรตไม่เอา โอ้มอกโกไดรอบที่สอง ห้าดาวอยู่ไหนลูก แอนดูอีกแล้วเหรอ ห้าดาว ฉันชักจะเริ่มกดรัวกันไปแล้วนะ <laughs> ห้าดาวอ่ะลูก
ใช่หมดรอ
ห้าดาวโอ้โมโนมาสามาแทน ห้าดาว ห้าดาวละลูก ไม่ใช่ไม่ใช่มึง ห้าดาวละลูก อุ๊ย ได้ใช่ไหมสีแดง ยัดแค่ ได้ด้วยอ่าโอ้แสดงว่า Anti-Hero จะเป็นสีแดงอะดิ
ใช่ใช่
โอ้โห มึงมาเป็นเละมึงมาเป็นแรปเลยบ้า โอ้ มาใน มาในกี่โลวะเนี่ย สามสี่สี่โล มาในสี่โลแล้วได้แล้วได้
เอาตู้ป่ะ
ไม่ไม่ไม่ <laughs> พอ ไม่เอาแล้ว เก็บ แสดงว่าถ้า Anti-Hero มาอีกห้าดาวต้องเป็นในนี่แน่เลยว่ะ ต้องเป็นสีแดงแน่เลย ผมเชื่อมั่นนะฮะ มาเรามาปั้นกันดีกว่า
มีมี anti-hero ต่อไปก็จะมี ultra hero เชื่อเลย
Anti-Hero อ่ะ ฉันคิดไว้แล้วว่าไอเนี่ยมาแน่ๆ ไอจระเข้อ่ะ ไอจระเข้ที่อยู่ในอีเวนต์ครั้งที่แล้วอ่ะ ไอ
มังกรมังกร
อีเวนต์ที่อะไรนะ ลืมชื่อไปแล้วอ่ะ มังกรไหนวะ
มังกรในอีเวนต์เอ ไอ
อ๋อไอตัวนั้นมึงอ๋อไอตัวนั้นมึงเรียกมังกรเหรอกูเรียกกูเรียกจระเข้
ซัมเมอร์ เหรอ
<laughs> กูเรียกจระเข้อะ I want I want to be a machine Be shining chrome and clean There's something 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 โอ้โหโคตรเยอะ โอเคนะฮะ ก็เดี๋ยวขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะฮะ ก็สำหรับใครที่ชอบนะ ก็อย่าลืมกดติดตามกด sub แนวให้ผมด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆนะฮะ แล้วก็ขอขอบคุณคุณหมีที่มาให้เราดูดดวงนะฮะ ขอบคุณครับผม
ครับ
โอเคนะฮะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะ บ๊ายบายครับ
Расцветали яблони и груши, поплыли тумане над рекой. Приходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой.